กำลังกำลังข้าวโพดอร่อย
ซื้อมาให้ยี่ดอกซื้อมาฝากด้วยนี่
เอออ่ะนั่งลงเออได้เยอะ นะอันนี้ก็เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมเนี่ย ญาติโยมก็มาจากที่
เลี้ยงไฟ
ไม่สนใจเลยกินอย่างเดียว <laughs>
ต้องไปบ่
แล้วเขาก็ชอบนมนะเสร็จแล้วก็กินนม
เอิ้นซื้อมาให้ครับ
จ้ะ นะถ้าเป็นทุเรียนจะชอบมากเลยอ่ะอันนี้โยมมาจากมาเลเซีย เอฟ ซี จากมาเลเซียนะ <laughs> สาธุสาธุ
กินเดียวบ่จ๋อ
<laughs> สัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi นู้นที่กุฏิหลังนู้นมามันก็เลยจะทำให้มามาขาดขาด นะ เอฟ ซี มาจากอันนี้มาจากขอนแก่นนี่ <laughs> เดี๋ยววาสนานะ อันนี้คุณมาจาก นะมหาเจาะ กิน
น่าจะบายได้เนาะ
นั่นเดอุ้มที่ล่ะ
ไม่
<laughs>
ร้อยแม่ยาย เนาะอันนี้มามามา แล้วแกเพื่อนมา
มาจับไข่มันก็ได้ไหม <laughs> มาเตาะไข่น้ำโศก <laughs> น่ากินอร่อยอร่อยคุณโยม
เอามาอีกแล้วขอบคุณมากอีก โอ้ยเนาะแต่ห้าแต่ของวันนี้กิน มาจ๋อ
เมื่อกี้นอน ยังไม่หิว
เอาไปเกิน
อันนี้กำลังอร่อยอยู่วางไว้ก่อนเลยก็ได้อ่า
เอาไป
เจริญพรญาติโยมยามเย็น เอฟ ซี สัตหีบสาธุนะลดน้ำหนักด้วยนะจอ <laughs> แฟนคลับเยอะ <laughs> เจริญพรญาติโยมทั้งสามร้อยกว่าท่านนะนะนะวันนี้
ก็ได้แล้ว
นะ กำลังนั่งอิ่มๆอยู่บนต้นไม้นะโยมก็มาหา นะก็ได้เอา ขนมให้จ๋อคุณโยม <laughs> นะโมทนาคุณโยมนะมาจาก มาเลเซียนะ โอ้ขึ้นเครื่องมาหาจ๋อเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> เออ แต่ตัวเล็กตัวเล็กอุ้มอุ้มจ๋อกลับไปด้วยนะ เออเอาจ๋อไปด้วยไหม <laughs> ใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องไปเลย
เอาเจ้า จับตัวนี้จะไวลงน้ำซะแล้วบาด แต่ว่าสิคนจะว่าสินิ่ง
<laughs>
หนังอะไร เออหันหลังให้
พอจิตถ่ายมันก็หนังหันหลังเนาะมานั่งมาถ่ายมาดีทีล่ะ
ว่ามันจะใจได้ว่า โอ้ยอันอันนั้นก็แย่งวันนั้น
พอมาตรงนี้มาการไปตรงนี้ เจ้ามีบุญนี่หลีเนาะ
ป้าดมันบรรลุโอ้ยนี่เป็นปวดเนาะหนารอเลย
อันลิ้นเจ้ามัน
สั่ง คือสั่งกันเนาะคักเนาะ
ลิง หันหลังให้เจ้านั่นเห็นบ่
อืม
ไปเปีย
เออ
เปียอู้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นั่น นะโอ้โห อันนี้กินอันนี้ต่อแล้วกินมะม่วงอืม
ที่วัด นี่ลงไปเยอะ
นะถือเป็นเป็นกรุ๊ปที่โชคดีคนโยมที่มาแล้วเจอจอแล้วลงมานะปกติจะไม่เจอนะเพราะว่าจะไปนอนลบหายตลอด
โอ้ยจังเลยเนาะ
นะโยมมาบางคนบางบางคนมารอแต่เช้าอ่ะยามแลงกับบ่พอนั่นเด้
ที่แหละ มันรอบสองมาว่าเจอเห็นบ่
ใช่
นี่รอบที่สามแล้วนะครับเด้อ นี่ได้การดมอีก
ต้องดมดูก่อนแล้วก่อนจะกินเนาะ
เอ้ยไม่ใส่ใส่ยาแกดอกเด้อ ใช่เหรอใช่เหรอตอนนี้ แต่ว่าเอ้ยจะแสบเนาะ
น่าอร่อยมันน่าอุ้มได้แล้วก็ถ่ายรูปเนาะ
ก็ละหาบาท
เนาะเอออุ้มละห้าบาทเดี๋ยวโอ้ย
ค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ได้เต็ม
ตอนนี้ก็หันหลังมาให้แล้วนะ
เอาไทยเอาไทยเอาเจ้า
没有我看都不敢不敢摸。
เฮ้ยเนาะเพราะว่าว่าเล่นโทรศัพท์เจ้าก็สิเคยเล่นโทรศัพท์อยู่เนาะ
เจริญพรญาติโยมทั้งสี่ร้อยกว่าท่านนะ